เนอร์สายลุยครับ คันนี้เข้าใหม่ใครที่สนใจนะครับ ตัว สองจุดแปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เป็น Legender นะครับ ตัวท็อปสุดตาราง ราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านแปดล้านเก้าเพชรยนต์นะ หายไปแล้วเกือบครึ่ง ได้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้และยางปี สองพันยี่สิบห้า มาให้ครบถ้วนแล้วนะครับ ใครที่สนใจ Fortuner นะครับ ผมวันนี้จะพามารับชมนะครับ ทั้งในเรื่องของสีรถนะครับ ตัวถังนะฮะ แล้วก็รอบคันมีรอยบุบไหม ใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ Fortuner มือ สอง ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมปานปีเพชรยนต์ครับนะฮะอยู่ในช่องรถนะครับ Fortuner Mu-X มือ สอง วันนี้เอารถเข้าใหม่ครับมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดแปด Legender นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะเป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะครับ ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะสี two-tone นะครับเป็นดำสลับขาวสลับสีเบจนั่นเองนะครับ ก็จะมาถ่ายให้พี่ได้รับชม เหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ พาดูเฉดสีต่างๆนะฮะทุกชิ้นส่วนนะครับว่าเท่ากันไหมนะครับล้อมงล้อแม็กมีรอยปีนหรือเปล่านะครับคันนี้ครับราคาหายไปเยอะเพชรยนต์นะฮะตั้งขายแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อยู่เรทผ่อนประมาณ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อแท้ๆเลยนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับได้กุญแจ สอง ดอกแล้วด้วย ยางปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่ อันนี้เป็นนายแบบของเรานะครับ ก็จะมาพามารับชม พามา คิว ซี ด้วยเพราะรถเพิ่งเข้านะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวแจ้งตามความเป็นจริงนะครับ เฉดสีต่างๆ แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเข้ากันไหมนะครับ มีเรดาร์นะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปเนาะ Adaptive Cruise Control จัดให้เต็มแล้ว ใครสนใจนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวมีตรวจรถให้อีกนะ สองร้อยสิบห้า รายการ จากบริษัทชิคครับ บริษัทชั้นนำของประเทศเยอรมนีนะครับ นอกนั้นยังไม่พอ ผมจะเอารถขึ้นห้อยเช็คกับไทยพาร์ทครับ เช็คช่วงล่าง เช็คเกียร์ เช็คเครื่องยนต์ เช็คแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ กับไทยพาร์ททั้งหมดเลยนะฮะ ใครที่มองหาใครที่สนใจนะครับ เข้ามารับชมที่เพชรยนต์นะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย คันนะฮะ มาดูในเรื่องของตัวรถเฉดสีต่างๆครับภายนอกนะครับ จุดชิ้นส่วนสำคัญนะครับ ตัวรถจะมีกระจังหน้านะฮะ แล้วก็ฝากระโปรงหน้า แล้วก็แก้มข้างนะฮะ สีเนี่ยเป็นสีดำเท่ากันเลย สีไม่เพี้ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ด้านหน้าถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของประตูนะครับ จากแก้มนะครับ แล้วก็ประตูหน้าประตูท้ายนะครับ ประตูด้านหลังเนาะนะฮะ แล้วก็แก้มแก้มท้ายนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยตรงตรงด้านท้ายนะครับ เฉดสีเท่ากันนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีรอยบุบด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนสี่นะ ต้องบอกก่อนนะครับ ก็เฉลี่ยการใช้งานอยู่ประมาณปีปีละประมาณสอง สองหมื่น สามหมื่นโลนะฮะ ก็โอเคนะครับ ใช้ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าน่าใช้อยู่นะครับ เพราะเป็นสายลุยนะ ฝาท้ายนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ เฉดสีแล้วก็ไม่มีรอยบุบนะฮะ รถสวยมาก ใครที่มองหาใครที่สนใจวันนี้ผมพามา คิว ซี ด้วย เหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับ สังเกตดูนะนะครับ ในเรื่องของจุดเชื่อมนะครับต่างๆ แบบนี้นะครับ ที่มันเป็นคนละชิ้นกันเนี่ย สีจะต้องไม่เพี้ยน สีจะต้องเหมือนกันนะครับ นี่จากที่มองมานะฮะผมยังไม่เห็นในเรื่องของรอยบุบหรือสีเพี้ยนเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดนะฮะแบบนี้สวยมากนะครับ แล้วก็นี่ฮะไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็นลูกแก้วนะ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟนะครับ ไม่แตกนะครับ ห้ามแตกด้วยนะครับ ถ้าแตกเนี่ยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นของแท้นะ ตัวนี้จะซัพพลายเออร์ของเขาจะเป็นไทยโคยโตะนะครับนี่ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกครับ คู่หน้าคันนี้จัดให้ครับ เซ็นเซอร์ให้ด้านข้างมาแล้วอย่างละจุดเนาะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าครับ ตัวนี้ความปลอดภัยนะครับ พร้อมกับเรดาร์มาให้ครบเลยนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ยางนะฮะคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ดอกยางนะฮะยังเหลือเลยนะครับเหลือเหลือเลยนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลครับ แล้วก็ล้อแม็กครับ ไม่บิ่นนะครับ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับ โช้คนะครับ น้ำมันโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ อันนี้เดิมเป็นชุดแต่งของ Legender ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ในเรื่องของด้านท้ายเช่นกันนะครับ แม็กไม่มีบิ่นแบบนี้นะครับ นี่สภาพดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับสี่จะต้องเช็คเพลาด้วยนะ มุดเช็คเพลาด้วยก็ดีนะครับผม ตัวนี้นะครับมันจะมีเพลาด้านหน้าเพลาด้านท้ายเนาะนะครับ นี่เห็นไหมฮะโช้คด้านท้ายก็มีให้ ส่วนเพลาด้านหน้าแอบดูยากนิดนึงนะครับนะต้องขอผ่านนะฮะแต่ว่าดูได้นะนะครับ เมื่อกี้น้ำมันโช้คไม่มีรั่วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะรวมถึงแม็กฝั่งนี้ครับไม่บิ่นนะ แต่ว่ามีคราบเล็กน้อย อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ แต่ว่าแม็กนะฮะสวยมากนะครับเป็น ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ยางปีใหม่ๆนะครับ ด้านหน้าเช่นกันครับ ไม่มีรอยบิ่นนะฮะไม่มีรอยปีนนะครับสภาพดียางกู๊ดเยียร์นะ ปี ยี่สิบห้า นะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับล้านหนึ่งแสนถือว่าถูกนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เปิดเข้ามาดูภายในนะครับ ตัวเบาะนะครับจะออกแบบเป็นโทนสีดำสลับกับสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็กุญแจจะได้ สอง ดอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี push start เนาะเดี๋ยวเหยียบเบรกสตาร์ทให้ดูนะคันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ในเรื่องของตัวรถนะครับ ภายในค่อนข้างโอเคนะครับ จะมีที่ต้องทำเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะครับ มีลอกนิดนึง อันนี้ไปหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจงหน้าจอครับ มีให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้หมดเลยนะครับ วิธีเล่นก็นี่ฮะ เราต้องเล่นดูทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะไปอธิบายให้กับทางช่างนะครับ ว่าจุดไหนควรแก้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ Air Auto นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ แอร์เย็นเลยนะครับ เกียร์ Auto มีในเรื่องของ Sequential Shift หรือที่เรียกว่า Manual Mode นะครับ แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ อันนี้คือไฟเครื่องไม่มีโชว์นะนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ Push Start มีให้แบบนี้ Cruise Control ครับ ตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่ง มีแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ คอนโซลกลางนะครับ ไม่มีรอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นรถนิดนึงนะครับ นี่ Wireless Charger นะครับ ตัวนี้มีให้นะฮะ อยู่ด้านใน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Sigma โฟร์ การปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนครับ ระบบลงทางลาดชัน ตัวนี้มีให้ครบแล้ว เสา A ฮะ ด้วยความเป็นสีดำ ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury แน่นอนครับ ตัวนี้ระบบไฟให้จัดเต็มให้แน่ ให้ชัดเจนมากนะครับ เบาะฝั่งนี้น่าจะใช้แค่ด้านคนขับซะส่วนใหญ่ <coughs> ขออภัยนะครับ เบาะฝั่งนี้นะครับ แน่นๆเลย เต่งๆ ตึงๆครับ แล้วก็มีในเรื่องของกระจกมองหลังตัดตัดแสงอัตโนมัติครับ ตัวนี้มีให้แล้วนะฮะ ที่จับนะครับ แอร์แบ็กในเสามีให้ครบเลยนะครับ ใครมองหาใครสนใจจัดได้จัดนะ ม่านบังแดดมาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบนี้นะครับ นี่ฮะ สวยจริงนะครับ ได้คันนี้ไปก็ถือว่าโอเค Pattern Shift มีให้นะครับ นี่ทดลองใช้ด้วยนะ เวลามาดูรถนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่นะครับ เปิดฝาท้ายจากด้านในมี kick sensor นะครับ มีในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ แป้นเบรกนะครับนี่ ใช้งานได้อยู่นะ ซื้อรถเพชรยนต์ครับ ใช้งานได้เป็น สิบ ปีแน่นอนครับ โครงสร้างนะฮะ ตรงนี้เราจะรับประกันให้นะครับ สปอตเม็ดอาร์คสวยทุกเม็ดนะฮะ รับประกันให้เลย ตรวจพบเจอนะฮะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ มีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ เป็น เป็น ยู เอส บี ซี ด้วยนะ ยู เอส บี ซี นะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์สมัยนี้เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี ทั้งหมดแล้วครับ ฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้าน มีช่องแอร์ทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ เขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะ ตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่คือสภาพเดิมทุกจุดเลยนะฮะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับ แล้วก็โลโก้เห็นไหมฮะ Sigma โฟร์ ต่างๆครับ โลโก้ Legender นะครับ คันนี้เพิ่งเข้านะ นะฮะ สวยจริงๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ได้คันนี้ไปนะครับ เบาะนะฮะ สามารถปรับพับได้นะครับ พับออกด้านข้างได้นะครับ ตัวนี้ก็มีพับลงนอนไปแล้วอันนึงเนาะ เวลาจะพับขึ้นก็ดึงขึ้นง่ายๆแบบนี้นะ เอามาแขวนกับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็โช้คนะครับ ขึ้นสุดนะ ปรับได้นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะ และนี่จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ สนิมไม่มีขึ้นครับ สวยพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ได้ kick sensor มาแล้วนะ วิธีการใช้งานนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะมีวิธีเปิดนะ เปิดได้ทั้งหมดนะฮะ โดยใช้ kick sensor หรือจะเป็นเปิดฝาท้ายจากตัวฝาท้ายเองนะครับ มีให้หมดนะฮะ ปิดง่ายๆ ยางอลงยางอะไหล่ตัวนี้จัดให้มาครบแล้วนะครับ <coughs> อ๋อขออภัยนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับผมนะฮะสวยมากนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้านะครับ ด้านในยังแจ่มเลยนะครับ เบาะนะฮะเดี๋ยวเอาไปขัดให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องขัดเพิ่มนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะนะครับสปอนเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบนะครับ ได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับโลโก้ Legender โอ้โห สวยทุกเม็ดเลยนะเมื่อกี้นะครับ ด้านในฝั่งผู้โดยสารกันบ้างครับนะฮะฝั่งแม่บ้านเขานะฮะโอเคนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับผม นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ผมว่าโอเคนะครับ พาดูแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีตำหนิตรงไหนผมจะแจ้งช่างคันนี้ก็จากเท่าที่เห็นน่าจะพวงมาลัยนะครับ เพิ่งเข้าเพิ่งเข้านะฮะก็ คิว ซี ไปพร้อมกันเลยเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบรถไม่มีชนมานะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยนะฮะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อโอ้โหบอกเลยว่าหายากนะครับคู่มือแม่แรงอยู่ครบนะครับผม ดูดีๆด้วยนะครับผมเวลาใครที่สนใจรถมือสองครับเฉดสีเท่ากันหมดเลยนะครับตั้งแต่แรกเข้านะฮะถ้าเกิดว่ามันเพี้ยนเนี่ยผมทำให้นะผมทำให้แบบเป็นสีเบอร์ศูนย์ศูนย์บริการนะครับผมนะครับก็ทำให้ให้หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับเปิดเข้ามาดูในห้องเครื่องครับห้องเครื่องคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงเอาเรื่องครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ย สังเกตดูไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เครื่องยนต์เดินเบานะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะสนิมไม่มีขึ้นแน่นอนครับนะครับแล้วก็ใครที่มองหาอยู่คันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเดี๋ยวเช็คเครื่องยนต์ให้ครับแล้วก็แผ่นเพจนะฮะ เช็คดูแล้วนะตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็ค ซี ซี เอ ให้ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีครับแต่ถ้าถึงเดี๋ยวรับประกันให้ทั้งหมดนะฮะสามเดือนในระหว่างสามเดือนครับที่สามารถอ่าถ้าเกิดมันชำรุดเสียหายหรือว่าเสื่อมพี่สามารถไปเปลี่ยนแล้วเอาบิลมาเบิกได้นะครับในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทางด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนนะฮะไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับโลโก้ไทโคอิโตะชัดเจนแบบนี้นะฮะนี่คือเดิมนะครับคานหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะครับหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีเหลี่ยมสันนะครับฝากระโปรงหน้าสวยๆเลยนะครับรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดความร้อนบล็อกเดิมในโรงงานนะครับขอล้างหน่อยแล้วกันเนาะก่อนที่จะมาตั้งขายนะครับใครที่สนใจมาจัดได้นะครับนะหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าผมปานปีเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ